ดุกด้างโชคเจริญชัยชนกับนิลแซมเพชรพันล้าน ดุกด้างโชคเจริญชัยชนกับนิลแซมเพชรพันล้านขู่3 ล้านครับเดินทางมาถึงเลยนะครับขู่3 ล้านครับ ครับนี่คือ ดุกด่างงามโชคเจริญชัยนะครับเรื่อยสามจังหวัดก้องหนองบอนขายโคซ่อยอดนักสู้ปากพนังครับ ชน3 ล้าน 20,000กับ3 ล้าน 20,000แบน้อยกับแบน้อยกันนี่คือนิลแซมเพชรพันล้านครับ นิลแซมเพชรพันล้านหรือแบน้อยครับ ล้าน 20,000กับนิลแซมเพชรพันล้านนะครับกับนิลแซมเพชรพันล้านเนี่ยแบน้อยนะครับข้างในเอ็นบ้านนาตาลิงซองกับผีปูนนะครับ ดุกดังสามจังหวัดจากปากพนังครับดุกดังสามจังหวัดเป็นต่อนะครับ เป็นต่อที่บกถึง
ย่อยที่บอกมา
จากนาตาลิงซองนะครับนาตาลิงซองเป็นรองก็เป็นรองซีบกถึงนะครับ และรูปร่างน้ำหนักและควายดุกดังสามจังหวัดนี้น่าจะเยอะว่านะครับ หน้าที่เราตึกใจเดียวแล้วนะครับ แม่น้อยอยู่ ถอย นี่ถอยหลัง ก็ไปที่แม่ข้างหน้าพันเขานี่ครับไอ้สามจังหวัดกับดุกดังสามจังหวัด เกี้ยกับเกี้ยก่อนไอ้แม่น้อยกับบุกจี้เข้าไป ได้เหรอเดินบีแล้วนี่แม่น้อยเดินบีแม่น้อยอยู่ขวางครับแม่น้อยอยู่ขวาย่ำแล้ว ย่ำหน้าสายมือดุกดังสามจังหวัดปากนังกันครับ แข่งกันดูดันดูเดือดกับส้มทักซี่คุยครับ ต้องวายแต่งยิ้วแต่งรถ85กับนกมันเป็นนี่ นี่ พาไป ราคาที่มา14เลยครับแม่น้อยเป็นรอง14ที่มาแล้ว14ที่มา อย่างสู้กับอย่างสู้ ตามจังหวัดก็โตตอบตลอดมันเป็นตอนกับตามจังหวัดกว่ามือ นี่ป้า มา วันนี้แม่น้อยมาเต็มตั้งกัดนะ นี่ แม่น้อยแม่ครัวผมทำให้ราคาขึ้นเลยยัง จากเป็นรองบัญชี เป็นพันนกแล้ว นี่ ลูกหลานสามจังหวัดก็โตตอบสุดยอดสุดมันกับคนนี้ เรียกว่าแม่น้อยชกกันไป แม่น้อยแม่พันคนเขานะครับ นี่ โอเรียกร้องเลยครับโอเรียกร้องนี่ลูกน้ำน้ำตาไหนไปชกมา นี่แม่น้อยกระบี่ตลอด เจ็บเรียกร้องเลย แต่แบ้น้อยคนเข้าไปมาแล้วครับแต่ใจยังจังโอ้ นี่ยังร่วมวิญญาณนี่วิญญาณซิ่งวิญญาณเสื้อโตเข้าไป โตเข้าไปตามจังหวัดว่าหรือ ตามจังหวัดก็เก่งนะครับ มันเป็นต่อเยอะนะครับก่อนวางเป็นต่อ16 16ครึ่ง แต่แบ้น้อยกันใช้ตลอด นี่เล่ว่าเล็กเล่คนกลางกันเล็กพอเข้าจนเล่มันไม่เล็กแล้ว2 นาทีกว่าครับราคาไป17ต่อแล้ว นี่พามา พามา บูตลอดบูตังกูครับ ราคาอยู่ที่17นะครับราคา17ผมก็มีแล้ว นี่ ไม่กลัวครับซึ่งเจ็บมาก็ไม่กลัวเลือดไหลออกมาแล้ว นี่ปลายยอดตรงไหม ติดไปบน นี่กดไปบน ดุกดังกันไปมา เอ้ยกดไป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 ดุกดังกันข้างไหนไม่ได้ดุกดังข้ามจังหวัดปากพนัง หกเรียกร้องเจ็ดเรียกต่อ ค่อนข้างจะทุ่มซักซี่ว่าเอิน3 ล้านครับว่า3 ล้าน ไหวลาลานาแทนครับ นี่ไอ้ดุกดังกันใช่ไหม ทีนี้แม่น้อยก็มาเต็มลำเต็มทั้งเต็มโคมเต็มจามทีเดียว หวาดเที่ยวตื่นเต้นกับนกน้ำกับตัวนี้ นี่ดุกดังโดนสองดอกเต็มเต็ม สองดอกไม่เต็มสองดอกครึ่งสองดอกไม่เต็มสองดอกครึ่งยังไงมาเลย หกเรียกร้องแล้ว มาแล้วที่นาที มาแล้วที่นาทีมาแล้วที่นาที อยู่ที่ใครใจมาว่าใคร นี่ปลายยอดไล่ไป ดุกดังก็ย่ำเจ็บ ดุกดังพันคนก็ความเลยครับ
ไอ้เลยบังติดหน้ามาตรงแท่ง
จาก การลงไปที่มาเลยนะครับ
เป้แค่นึง
เรียกต่อนะครับดุกดังเป็นต่อยัง นี่วัดไป
ไปเหนื่อย
นี่ราคาที่ถึงก็อะไรอย่างนี้ นี่ แบ่น้อยเจ็บ ก็ต้องควรดีนะครับนี่ได้ไหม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  ไม่ได้ไม่ได้กินยาวกินยาวได้เลยได้เลยโดนจ้าแลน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 ไป นี่ ดุกด้างสามจังหวัดแลนครับแลน แลนแลน นี่แบ้น้อยได้กลางทีเดียว หน้ากลางออกเดียวด้วยจังหวัดกับตัวกลางแลนกับตัวกลางสามจังหวัดแลนแลนไปสามจังหวัด แลนไปสามจังหวัดที่ไหนหรือแลนอยู่ตรงนี้ไม่รวยเลยที่ไหน หายใจไม่ไหนว่าลิกกี้จะไหนเรียนดวงกับบังเกิดนั้น ร่องเขาอยากเราตรงกันนะ เก็บได้แล้วครับเก็บได้แล้ว ครับ6 นาที6 นาที แล้วครับ เป่าไว้ก็ให้ปล่อยไม้ครับนี่ แย่งยอดครับ ดุกด้างสามจังหวัดแย่งยอดขึ้นมาไป นี่ แม่น้อยจกเข้าไป จกเข้าไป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  เอาเจ้าหน้าอย่าใจเร็วนี่เต็มไม่ทัน นี่ ครับ ไล่10 ล้านข้าวปีปูนครับ <laughs> ณวันนี้ไล่10 ล้านข้าวปีปูน พลิกเนื้อความขาดไม้นะครับเนื้อความขาดไม้ แต่สำหรับเจ้าของปีปูนก็บอกไม่เหนือความคาดหมาย ครับสำหรับ เจ้าของแม่น้อยกับเจ้าของแม่น้อยกับไม่เหนือความคาดหมายลิกกี้บอกนาลานว่าเรา ตัวคนกันนาลานเลือดที่เข้าตรงตัวนี้นาลานว่าเรา7 นาทีครับ7 นาทีนี่ก็ลำสวายเจ้าพ่อเจ้าแม่เจ้าผีเจ้าคู่เจ้าน้องเจ้ากลองเจ้าบึ้งก่อน นี่ลำเปลือนี่บนไว้แล้วก็ต้องลำครับไม่แก่บนเดียวกัน ไม่สมบูรณ์แบบ ครับของไหนว่าลิกกี้นะครับก็เป็นควายชนะแล้วครับ เป็นร่องครับเป็นร่อง ได้ลูกได้ลูกได้ลูก
ไม่แพ้นั่น